ในคลิปเสียง 10 ตอนนี้ผมก็จะ พาท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหนึ่งที่ ผมเรียกว่าเป็น Micro Learning นะครับ โดยเจตนาที่อยากจะทำเป็นคลิปเสียงที่อยากจะใช้สำหรับการให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการบริหารจัดการลูกน้อง ของคนที่เป็นหัวหน้างานของคนที่เป็นผู้จัดการนะครับ ผมเรียก Micro Learning ชุดนี้ว่าเป็น Manager Skill Development Series นะครับ ซึ่ง ก็จะมีหลายเรื่องหลายราวที่หยิบมาคุยให้ฟัง เรื่องแรกที่จะคุยให้ฟัง ใน Micro Learning Set นี้นะครับ ก็คือ เรื่องของการบริหารลูกน้องแบบได้ใจและได้งานด้วย DISC ผมจะคุยให้ฟังว่า DISC มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลูกน้องแต่ละแบบเป็นยังไง เขาชอบหรือไม่ชอบแบบไหน เวลาที่ท่านจะต้องสื่อสารพูดคุยจะต้องมอบหมายงานเขาเป็นยังไงบ้าง ก็จะคุยให้ฟังถึง 10 ตอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะมีรายละเอียดที่ต้องคุยกันเยอะมาก โดยปกติแล้ว เรื่องของการบริหารจัดการลูกน้องให้ได้ใจและได้งานด้วย DISC เนี่ย ก็จะเป็นหลักสูตรหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันในลักษณะที่เป็น in-house training 1 วันเลยทีเดียวนะครับ เพราะถ้าเป็นหลักสูตรที่เป็น public training ผม พบว่ายังไม่ค่อยมีเนาะ เพราะบางที ส่งคนมาเรียนรู้แค่คนเดียวมันอาจจะไม่คุ้มในมุมขององค์กรนะครับ แต่มันควรจะต้องให้พนักงานเนี่ยได้เรียนรู้ในลักษณะที่รู้เขารู้เรา จะทำให้ บริหารจัดการตัวเองบริหารจัดการเพื่อนร่วมงานรวมทั้ง หัวหน้าผู้จัดการที่ต้องบริหารจัดการลูกน้องได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ Micro Learning อันนี้จริงๆก็เป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมให้ความสนใจ นอกเหนือไปจาก ในหลายๆเรื่องที่หยิบมาคุยเช่น Skill Matrix เช่นเรื่องของ PDPA หรือเรื่องของ Competency เรื่องของทักษะการบริหารจัดการในเรื่องอื่นๆ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้ หยิบมาทำเป็น ซีรีส์ในลักษณะออกมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็เลย ขอฝากเรื่องนี้สำหรับท่านที่สนใจเรียนรู้ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยในการที่จะทำให้หัวหน้างานและผู้จัดการเนี่ย ได้ บริหารจัดการลูกน้องแบบได้ใจและได้งานได้ผลลัพธ์ ในงานที่ดีมากขึ้นนะครับ ในตอนแรกที่อยากจะคุยให้ฟังก็คือ ทำไมต้องเรียนรู้เรื่อง DISC บอกก่อนเลยว่า DISC เนี่ยมันเป็นแนวคิดอันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นมานานแล้วแหละ ตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่1ด้วยซ้ำไปนะครับ อยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Emotions of Normal People นะครับ คนเขียนคือ ดร.วิลเลียม มาสตัน คนที่ประดิษฐ์เครื่องจับเท็จขึ้นมาในโลกใบนี้นะ หนังสือเรื่องนี้พูดถึงบุคลิกภาพหรือว่าสไตล์ ซึ่งแต่เดิมเขาก็ใช้คำว่า type นะครับ type ที่แปลว่าชนิดเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชอบเรียกคำว่า type สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเหมือนกับเป็นสิ่งของไงก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นเวลาที่พูดถึงเรื่อง DISC เนี่ยก็จะเรียกว่า personal style ของคนนะครับ หรือว่าสไตล์ของคนเรา สไตล์คือลักษณะของการแสดงออกลักษณะของการปฏิบัติ ซึ่ง จะเป็นผลจากการมีความคิดความอ่านอุปนิสัยใจคอในลักษณะแบบนั้น นะครับ ท่านสังเกตไหมว่า เวลาที่เราจะบริหารจัดการลูกน้องให้ได้ผลดีเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจลูกน้อง ทำความเข้าใจไม่ใช่แค่ความเก่ง ในเรื่องของงานของเขา ไม่ใช่ดูเรื่องฝีมือทักษะของเขาเรื่องเดียวนะครับ แต่ต้องดูด้วยอุปนิสัยใจคอเขาเป็นยังไง ถ้าท่านทำความเข้าใจได้ดี มันจะสามารถสื่อสาร มันจะสามารถบริหารจัดการเขาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุ้นๆกับสุภาษิตไทยโบราณไหมครับ ที่พูดว่าอ่านคนได้ใช้คนเป็นนะ อ่านคนได้มันหมายถึงว่า ท่านต้องรู้จักว่าคนแต่ละแบบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันและแต่ละแบบแตกต่างกันยังไง คนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันทั้งในแง่ช่วงวัยหรือว่า generation ใช่ไหมฮะ คนแตกต่างกันที่ preference หรือลักษณะการมองในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับ เช่น คนบางคนเนี่ยจะมองภาพใหญ่ๆ ย่อยไปภาพเล็กๆ คนบางคนจะมองภาพเล็กๆ หรือภาพย่อยๆเนี่ยขยายไปภาพใหญ่ๆ เวลาอธิบายเรื่องหนึ่งจะอธิบายเรื่องใดที่ละเอียดยิบลงขั้นตอนก่อน แล้วค่อยพูดถึงเรื่องกว้างๆตามลำดับ ในขณะที่คนบางคนจะพูดถึงเรื่องใหญ่ๆกว้างๆก่อนเลย แล้วค่อยไปย่อยรายละเอียดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีความจำเป็นที่ต้องไปขยายรายละเอียด เราเรียก คนมองภาพเล็กไปภาพใหญ่ คนมองภาพใหญ่ไปภาพเล็กนะครับ ลักษณะแบบนี้ นี่คือความแตกต่างของคนทำให้ เวลาที่เราสื่อสารพูดคุย มันมองภาพ มันทำความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆ อาจจะแตกต่างกันไป ถ้าท่านไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นแบบไหน เวลาที่ต้องไปสื่อสารพูดคุยกัน มันก็จะประสบปัญหาติดขัดสักนิดหน่อยนะครับ เราอยากให้การสื่อสารได้ผลดีทั้งนั้นแหละ เราอยากให้เวลาไปพูดคุยกับใครไปทำงานกับใครแล้วมันได้ผลดีมากกว่าที่จะ เกิดความรู้สึกไม่สบายใจกันหรือรู้สึกกินแหนงแคลงใจกัน เพราะมันจะไม่ค่อยได้ผลงาน ที่ไม่ค่อยได้ผลงานส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นเพราะไม่ได้ใจกัน เวลาที่ทำงานด้วยกันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย ดังนั้นแล้วเนี่ย เป็นหัวหน้าต้อง รู้จักลูกน้องว่าลูกน้องเนี่ย มี personal style หรือลักษณะสไตล์ส่วนตัวของเขาเป็นแบบไหน เนี่ยคือความจำเป็นที่เราจะต้องมาเรียนรู้ DISC ย่อยภาพลงมาให้เล็กกว่านั้น ลองทำความเข้าใจดูนะครับ ท่านสังเกตไหม บางคนที่เป็นลูกน้องของเราเนี่ยพูดอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกเสียใจไม่สบายใจทุกข์ใจมากเลย ในขณะที่บางคนพูดเหมือนเดิม พูดเหมือนคล้ายๆกันเนี่ยกลับรู้สึกเฉยๆ รู้สึกชิวๆ หัวหน้าก็บ่นๆไปงั้นแหละ ก็คิดแบบนี้ คนบางคนเนี่ยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา ลูกน้องบางคนกว่าจะพูดอะไรออกมาได้เนี่ย ไปประชุมอยากให้แสดงความคิดเห็นก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไร ถามว่าเขาไม่รู้เรื่องไหมมันก็สรุปแบบนั้นไม่ได้ นะครับ ลูกน้องบางคนช่างซักช่างถามลงรายละเอียดเลย จะคุยอะไรแต่ละครั้งเนี่ยต้องมีเอกสารต้องมี paper จะคุยด้วยวาจามันก็ไม่เหมาะ ลูกน้องบางคน ส่งอีเมลก่อนแล้วค่อยเดินไปคุยให้เขาได้ทำความเข้าใจในเรื่องอะไรต่างๆในสารที่แนบไปทางอีเมลก่อน หรือลูกน้องบางคนขอให้เดินคุยก่อนแล้วเรื่องอีเมลค่อยส่งตามมาก็ได้ ท่านเห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างของลูกน้องแต่ละคน มันทำให้อะไรฮะมันทำให้เวลาที่เราจะต้องบริหารจัดการลูกน้องเนี่ย เราจะต้องไปปรับตัวเองอยู่เสมอ เดี๋ยวจะคุยให้ฟังต่อไปว่า เวลาที่เราเรียนรู้และเราจะใช้งานเครื่องมือที่เรียกว่า DISC มันมี 3 เรื่องที่ท่านจะต้องคิด และ 3 เรื่องเนี่ยที่ท่านจะต้องทำให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อให้ท่านสามารถบริหารจัดการลูกน้องแบบ DISC ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ใน Micro Learning ตอนต่อไป ตอนที่ 2/10 ก็จะคุยให้ฟังว่า DISC เนี่ย มันคืออะไร แล้วมันจะมีการประเมินอะไรไงบ้างซึ่งเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆขยายความลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งคนแต่ละสไตล์ที่เป็นสไตล์ D ยังไงสไตล์ I ยังไงสไตล์ S สไตล์ C ยังไงแล้วก็ พูดไปถึงวิธีการที่จะบริหารจัดการเขาวิธีการที่จะสื่อสารพูดคุยกับเขาวิธีการที่จะมอบหมายงานเขา ให้กับคนแต่ละสไตล์นั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามในตอนถัดๆไปครับ